ครับหลังจากที่เราได้ไอ้นี่มานะครับ เราก็กำลัง เดินทาง กลับที่พักนะครับ ชาไข่มุกที่นี่เป็นไงบ้างครับรสชาติ
ฉันข่าวอยู่นะ
สัญญาอยู่แต่ว่ามันก็จืดกว่าบ้านเรานิดหน่อยครับ
ไม่จืดมากเลยค่ะ แต่ก็อร่อยนะ
จืด มัน เหมือนเป็นชาเนาะ
ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
เป็นชาจริงๆ เป็นชาจริงๆแล้วมีกลิ่นมามี
แต่นี่ ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
ไอ้นี่ ป๊อปคอร์นอันนี้เท่าไหร่ครับป๊อปคอร์น
3 ไขว้ค่ะ
3 ไขว้3 หยวนนะครับ ดูแล้ว
15 บาท
ได้เยอะพอสมควรนะครับ พอๆกับเราเข้าเมเจอร์นะครับ ครับ ตอนนี้
แต่ก็อร่อยอยู่เบา
ของผมเป็นรสกาแฟนะครับ ส่วนนี้เป็นอะไร
แคนตาลูปฮันนี่กว่า
แคนตาลูป ฮามิกัวส่วนนั้นเป็นชาวเคอรี่หรือช็อกโกแลตนะครับ
ไม่มีโกโก้ความจริงอยากกินโกโก้มากเลย
คือเมื่อกี้จะพูดว่าโกโก้ แต่เขาก็
โอ้
พูดจืดเต้าครับ
เขา ไม่มี
พูดตรง ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับที่พัก
ไม่เหมือนโกโก้เป็นแบบ
ตรงวันนี้ค่อนข้างหนาวนิดนึงนะครับ
ของกิน
อากาศ
ได้รู้สึกว่าเหมือนน้องเราจะหายไปหนึ่งคนนะคะ
น้องเราหายไปหนึ่งคนครับ ที่บอกว่า ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้นั่นแหละครับเขาวิ่งไปก่อนนะครับ
น้องไป ชื่อ สีโสเจียน
ครับเขาไปสีโสเจียน
จริงๆถ้าเราไม่ลอง
ก็ เดี๋ยว ถึงที่พักแล้วเราจะทำอะไรกันหรือเปล่า
เกือบใช่
หลับก่อนขอหลับก่อน
หลับ
เราดูเหมือนจะหลับไม่
ยมมาก
ครับ
ได้แล้วล่ะ5 โมงแล้ว
เวลาตอนนี้คือ5 โมงนะครับของที่นี่
สงสัยห้องได้ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินไปกินข้าวแน่เลยอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวตามไม่ทันแล้ว
ก็เดี๋ยวขอจบการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจเจียน
再见。
อันยอง